กลับเข้าสู่ช่วง Modern News ในสัปดาห์นี้ ฟ้าพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 30 ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี โอ้โห เดินเข้ามาต้องบอกว่าหันซ้ายหันขวาเห็นแต่รถรถรถทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าบูธไหนจะมีอะไรที่น่าสนใจ เอาเป็นว่าตามฟ้าไปดูกันเลย
บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้เตรียมนำรถยนต์มิตซูบิชิมิราจ Meets Hello Kitty มาร่วมจัดแสดงเป็นไฮไลท์ของงาน พร้อมแนะนำมิตซูบิชิแอททราจรุ่นตกแต่งพิเศษ Ralliart Edition ที่มาพร้อมชุดแต่งสไตล์สปอร์ต รวมไปถึงมิตซูบิชิไทรทันรุ่นปี 2014 ทั้งนี้บริษัทยังได้ถือโอกาสนี้เปิดตัว Hello Kitty ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของ Mitsubishi อย่างเป็นทางการ บริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์ฮุนไดอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เปิดตัวรถใหม่เสริมไลน์ Luxury MPV Hyundai H1 Series รถครอบครัวอเนกประสงค์ The New Hyundai H1 Elite เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ความปลอดภัยที่เหนือกว่าจาก MPV แบบ Full Size ขนาดใหญ่ เพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่มากยิ่งขึ้น
ในงานมหกรรมยานยนต์ในปีนี้นะครับซูซูกิมีรถยนต์หลาย ๆ คันนะครับที่น่าสนใจ และคอนเซปต์ของงานก็คือตัว a w i n Concept ตัวนี้นะครับขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสนะครับว่าตัวนี้มีดีมีเด่นอย่างไรทำไมคนถึงอยากจะมาดูกันนะครับเพราะจริงๆซูซูกิหมายมั่นปั้นมือนะครับที่จะพัฒนา concept car ตัวนี้เป็น eco car ในตัวที่ 2 ในปีหน้า ยังไงยังมีเวลานะครับวันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม ขอเชิญทุกท่านมาร่วมชมบูธต่างๆ แล้วก็ทดลองขับในซูซูกิด้วยนะครับ
บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ผู้นำด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรมยานยนต์ที่ตื่นเต้นเร้าใจ จัดทัพยนตกรรมนิสสันรวมกว่า 20 คัน นำโดย 3 ดาวเด่นนิสสันจูครถยนต์สปอร์ตครอสโอเวอร์คันแรกในไทย ที่เผยโฉมแบบเต็มตาบนเวทีนี้ พร้อมนิสสันเทียน่าใหม่ และคอนเซปต์คาร์นิสสันเฟรนมี ย้ำ DNA Innovation that Excite พร้อมสัมผัสนิสสันซิลฟี่ 2 รุ่นใหม่นิสสันซิลฟี่ CNG และนิสสันซิลฟี่ 1.6 SV บริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด เดินหน้าจัดรถรุ่นใหม่อีก 3 รุ่น โชว์งานมอเตอร์เอ็กซ์โปทันที สำหรับงานมหกรรมยานยนต์ในครั้งนี้ นอกจากจะมีรถ Mazda CX-5 ใหม่ SUV ใหม่ เป็นพระเอกของงานมาร่วมจัดแสดงแล้ว Mazda ยังเพิ่มสีสันให้กับบูธในปีนี้ ด้วยรถยนต์สายพันธุ์สปอร์ตรุ่นใหม่ ที่พร้อมเปิดตัวอีกหลายรุ่น เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าหลากหลายกลุ่มเป้าหมาย Mazda CX-9 ดีไซน์ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวดุดันมากยิ่งขึ้น
สำหรับท่านที่ในช่วง 30 พฤศจิกายนนะคะจนถึง 10 ธันวาคม ถ้าไม่ได้ติดธุระที่ไหนนะคะ อยากจะเรียนเชิญมาเดินงาน Motor Expo แห่งนี้ แล้วก็แวะที่บูธฟิล์มกรองแสงลามิน่าของเราด้วยนะคะ ในงานเราขนกองทัพสินค้ามามากมายเลย พร้อมกันนั้นรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายสินค้ากระทั่งถึงเดือนธันวาคมนี้ ก็ไปสมทบกิจกรรมลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนที่เราจะทำการส่งมอบอาคารเรียนกันที่ห้วยผักกูดในเดือนมกราคมวันเด็กที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
บริษัทโปรตอนมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ Suprima S ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 30 Suprima S มีเทคโนโลยีทำให้รถเป็นมากกว่าพาหนะเดินทาง ถูกออกแบบด้วยระบบที่ช่วยลดภาระของคนขับ นอกจากนี้โปรตอนยังได้นำโปรตอนพรีฟ The New Proton Exora Turbo และโปรตอน Gen 2 มาจัดแสดงภายในงานกันอีกด้วยสำหรับงาน Motor Expo นี้เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2556 นี้ คุณผู้ชมก็สามารถมาร่วมงานกันได้นะคะ
กลับมาอีกครั้งกับความสำเร็จการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบสนามกลางคืน ท่ามกลางมหกรรมดนตรีที่ยิ่งใหญ่ Honda Day Live Night Race The Battle Town ปีนี้บริษัท Honda ยังสานต่อความสนุกครั้งยิ่งใหญ่ให้คนไทยได้ส่งท้ายปี 2013 โดยนำความตื่นเต้นเร้าใจกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบสนามกลางคืน และเทศกาลดนตรีมาประชันกันในรูปแบบของ Battle และยังสามารถร่วมสนุกกับเกมและกิจกรรมแนว Adventure ต่างๆ ภายนอกสนามแข่งด้วย และการโชว์รถยนต์ Honda จากสมาชิก Honda Car Club ทั่วฟ้าเมืองไทย ในปีนี้เพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจกับการโชว์ขับรถโดยนักแข่งมืออาชีพที่นำรถ Honda Civic Hybrid และ Honda Jazz Hybrid ขับแบบ Battle ดวลกัน และพลาดไม่ได้กับการโชว์ของรถ Honda Accord ใหม่ การหักหลบสิ่งกีดขวางแบบกระทันหัน และการเลี้ยวถอยหลังแบบเฉียบพลัน J-Turn
สำหรับงานในปีนี้เนี่ยเราก็มาด้วยคอนเซปต์คำว่า The Battle Town นะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของการแข่งสนามกลางคืนนะครับ ประชันกับคอนเสิร์ตเป็นดนตรีต่างขั้วมาประชันกัน
สำหรับการแข่งขันรถยนต์จะมีทั้ง 3 รุ่นเช่นเดิม ได้แก่รุ่น Honda Pro Cub 2,000 cc รุ่น Pro Cub 1,500 cc และ 1,600 cc ยังมีการเปิดตัว Honda Brio Supercar อีกด้วยแหละครับ ในส่วนของเวทีคอนเสิร์ตปีนี้ ขยายพื้นที่ให้กว้างขวางขึ้นเพื่อสนับสนุนความมันในรูปแบบของ Battle ของศิลปินชื่อดังบูดาเบสสามน้าจมวดหน้าม่าน ETC และปิดท้ายความสนุกกับคอนเสิร์ตบุรินทร์